พี่น้องครับพี่น้องสามารถมีชัยชนะต่อปัญหาที่เข้ามาโจมตีชีวิตของพี่น้องไม่ว่าภูเขานั้นจะใหญ่แค่ไหนปัญหามันจะใหญ่แค่ไหนมารซาตานจะมาพยายามทำร้ายท่านโดยโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินปัญหาครอบครัวปัญหาอะไรก็ตามคำสาปแช่งพี่น้องรู้ไหมว่าพี่น้องมีสิทธิอำนาจจากสวรรค์หนังสือลูกาบทที่10ข้อ19บอกว่าดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่าศัตรูกำลังของศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำอันตรายแก่ท่านได้เลยพี่น้องเชื่อไหมครับว่าพระเยซูได้ประทานสิทธิอำนาจให้แก่ท่านฤทธิเดชให้แก่ท่าน ในนามพระเยซูและท่านมีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์สถิตอยู่กับท่าน เมื่อมารซาตานพยายามโจมตีท่านด้วยปัญหาเรื่องการเงินปัญหาด้านเกี่ยวกับการธุรกิจหรือว่าสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บปัญหาในบ้านลูกของท่านอาจจะประสบปัญหา ญาติพี่น้องของท่านมีปัญหาในบ้านของท่านพี่น้องใช้ความเชื่อสั่งสิ่งไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตของท่านในนามพระเยซูด้วยความเชื่อผมเคยป่วยเป็นโรคผิวหนังอย่างรุนแรงมากนะครับผมสั่งมันทุกวันสั่งมันทุกวันให้ออกไปในนามพระเยซูด้วยความเชื่อปรากฏว่าในที่สุดผมตื่นขึ้นมาเช้าหนึ่งมันหายไปหมดเลยบางทีป่วยไอหรือว่าเป็นไข้ผมสั่งมันออกไปภายในระยะเวลาอันสั้นมันหายไปเลยพี่น้องเรียนนะครับที่จะขอสิ่งดีจากพระบิดาในนามพระเยซูพระเยซูซื้อให้แก่ท่านแล้วและพี่น้องเรียนรู้ที่จะใช้ปากของท่านลิ้นของท่านสั่งสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตของท่านในนามพระเยซูด้วยความเชื่อถ้ามันไม่ออกไปภายในครั้งเดียวสั่งไปเรื่อยๆสั่งไปเรื่อยๆเชื่อนะครับว่าในที่สุดมันจะต้องออกไปภูเขานั้นจะต้องออกไปโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันจะต้องออกไปจากชีวิตของท่านคำสาปแช่งมันจะต้องออกไปความยากจนออกไปหนี้สินมันออกไปสิ่งดีเข้ามาขอสิ่งดีจากพระบิดาสั่งสิ่งไม่ดีออกไปในพระนามพระเยซูด้วยความเชื่อใช้สิทธิอำนาจของท่านสิครับที่พระเจ้าประทานให้แก่ท่านโดยฤทธิเดชของไม้กางเขนและในนามพระเยซูพี่น้องครับพี่น้องมีสิทธิอำนาจเพราะพี่น้องเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องเป็นลูกของกษัตริย์ของกษัตริย์ทั้งปวงใช้สิทธิอำนาจนั้นในการพูดสิ่งที่ไม่ดีออกไปนี้ดีไหมครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับในนามพระเยซูเอเมน